อันนี้ก็มาอัปเดตบ้านหลังสวยๆนะครับ ยามเย็นนะ หลังนี้ก็ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มาปรับปรุงเนาะก็ตามเงื่อนไขก็จะมีปรับที่ล้อมรั้วให้เสร็จนะครับ ถ้าใครยังชมรีวิวตั้งแต่คลิปแรกๆนะ รั้วมันจะยังไม่เสร็จเห็นไหมตอนแรกเลยรั้วมันยังไม่เสร็จนะครับผมแต่ตอนนี้เสร็จแล้วเคลียร์พื้นที่ปรับพื้นที่นะครับผม นะในบ้านติดหน้าต่างปูกระเบื้องมุงหลังคาเรียบร้อย แทบจะทั้งหมดแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ด้านหลังก็จะต้องขุดบ่อเพิ่มนะ ตามที่คุยกันไว้ตามที่สัญญากันไว้ตามที่ตกลงกันไว้ นี่คุณผู้ชมดูหน้าบ้านวิวดีมากวิวสวยมาก เห็นไหม เออติดถนนคอนกรีตด้วย สวยไหมนี่ เกลี่ยดินถมถมหินให้แล้ว อันนี้เหลือเหลือประตู เดี๋ยวประตูทำทีหลัง ไม่ต้องห่วง รถจะได้เข้าออกสบาย เห็นปะ บรรยากาศอย่างนี้น่าอิจฉาไหม <laughs> เห็นปะเดี๋ยวด้านหน้าก็จะเป็นทุ่งนาครับผม เห็นปะด้านหน้าเขาจะทำนาแต่ก่อน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนมะม่วงสวนผลไม้ ข้างๆก็จะเป็นผู้ ปลูกเอ่อพืชออร์แกนิก แล้วก็เป็นบ้านสวนของเขา เห็นไหม ยามเย็นนะ หน้าบ้านก็เป็นอย่างเงี้ย อิจฉาไหมอิจฉาไหมอิจฉานะ เมียว เมียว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  อือหือ อือหืออือหืออือหือ นั่นแน่ตาสีเทาด้วยนั่นเนี่ยไม่ธรรมดา <coughs> ไม่ได้มาชมแมวนะน่ารักดี วันนี้ก็ อัปเดตความสวยความงามให้ชมกัน รับปากไปแล้วผมก็บอกเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวังครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูความสวยกันครับผม นี่เห็นไหมหน้าบ้านโล่งมาก ไปครับข้างบ้านหน้าบ้าน สวยๆงามๆนะครับผม คือเมื่อก่อนตอนถ่ายคลิปนะก็หลังบ้านมันจะเป็นที่โล่งๆใช่ไหม อันนี้ก็เขาให้ขุดบ่อ นะทำรั้วให้เสร็จลงต้นไม้แล้วก็ทาสี หลังคา แล้วเดี๋ยวเหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับผมอันนี้ก็คือดินที่มันอยู่ด้านหลังบ่อนะ เห็นปะที่มันขุดบ่อมานู่นๆขุดบ่อด้านหลังมาเอามาถม ตรงนี้นะให้มันสูงขึ้นอีกนิดให้มันสูงขึ้นอีกหน่อย ดินดีมากคุณผู้ชม ผมอิจฉาเจ้าของคนที่ได้เลยเห็นปะ ดินดีมากดินฟูมาก อ่า มาเมื่อตอนที่ถ่ายคลิปไอ้ด้านหลังมันยังไม่เสร็จตอนนี้ก็เริ่มตีครัวเริ่มตีขอบ นะนี่ทำ ทำแนวปูน ทำรองน้ำให้เสร็จนะ รั้วก็เรียบร้อย อ่าอันนี้ก็จะมาขุดบ่อด้านหลังเพิ่มเรียบร้อยนะ ทุนลูกค้าที่จองเข้าไปอยากจะได้บ่อเล็กๆไว้หลังบ้านสักหนึ่งบ่อ นะเอาไว้นั่งเล่น ผมว่าน่าจะทำศาลาแล้วก็ปลูกพืชปลูกผักริมขอบบ่อไปเนาะ สวยเลยเห็นไหม นี่รั้วเสร็จแล้วนะเห็นไหม นี่รั้วตามขอบ เห็นไหม บรรยากาศ ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วอะ บรรยากาศสงบเงียบมาก ดีมาก <laughs> อิจฉาเจ้าของมากครับผมแล้วยังไงก็ยินดีเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็อัปเดตให้ชมกันอีกนะอย่างที่บอกครับผม ฝากความไว้ใจแล้วผมไม่ทำให้ผิดหวังครับอ่ะวันนี้ก็พามาอัปเดตครับผมประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมจนจบครับผมสองแปดเก้า Lady Channel ครับผมยินดีให้บริการครับ ไปแล้วนะบักแมวขี้เซา ตาสวยมากเลยเจ้าหมอนี่ สีก็สวยอีกมีใครรับไปเลี้ยงไหมฮะฮะมีใครจะมีใครรับไปเลี้ยงไหมฮะฮะ อือ